ค่ะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยนะคะกำกับดูแลโดยกรมการพัฒนาชุมชนนะคะงบประมาณนี้เป็นของรัฐบาลค่ะจากกระทรวงการคลังนะคะกองทุนนี้นะคะเป็นกองทุนมาเพื่อที่จะ ช่วยเหลือนะคะส่งเสริมนะคะอาชีพแก่สตรีในชุมชน
กลุ่มผลิตกระเป๋าผ้าตำบลสำกออำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีที่ทำหลักๆก็5แล้วก็มีส่งงานช่างข้างนอกอีกอะค่ะประมาณ10กว่าปีเริ่มเลยเราเป็นการสกรีนมือตอนหลังเราอยากจะเป็นสกรีนใช้คอมใช้เครื่องสกรีนถึงได้ไปที่บทบาทสตรีค่ะเพื่อมาต่อยอดทำงานของเราอะค่ะตอนนี้ที่ทำเป็นหลักๆก็คือกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนแล้วก็กระเป๋าผ้าเคลือบก็แล้วแต่ลูกค้าบางทีลูกค้าเก่าที่เคยสั่งกระเป๋าเราไปแจกลูกค้าเป็นของสมนาคุณลูกค้าหน่วยงานราชการพอดีเราเป็นสมาชิกของกองทุนบทบาทสตรีอยู่ทางหน่วยงานราชการเขาก็จะสนับสนุนอยู่แล้วอะค่ะ จะเป็นกระเป๋าอบรมสัมมนาของหน่วยงานราชการที่สั่งเข้ามาค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นของชำร่วย เราจะรับทำเป็นของชำร่วยด้วยเป็นกระเป๋าผ้าแล้วก็จะสกรีนลายอันนี้เป็นกระเป๋าผ้าเคลือบตัวผ้าจะเป็นผ้าแคนวาสและเคลือบพลาสติกอันนี้เราจะซื้อผ้าสำเร็จมาแล้วมาตัด แล้วก็จะเย็บตามไซส์ตามขนาดนะคะเริ่มงานคือจากตรงนี้จะเป็นโต๊ะตัดผ้าเราจะวาดแบบที่โต๊ะนี้ ตรงนี้จะเป็นพง เป็นการเย็บขั้นตอนแรก พอพงตรงนี้เสร็จก็จะมาเป็นการเย็บค่ะตัวนี้จะเป็นจักรเย็บ พอเย็บเสร็จเป็นรูปตัวกระเป๋าแล้วก็จะนำไปสกรีนค่ะ เป็นเครื่องรีดร้อนนะคะซึ่งเครื่องรีดร้อนตรงนี้เป็น เงินที่เราได้มาจากกองทุนบทบาทสตรีนะคะ พอสกรีนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่จะเป็นคน รับงานคุยงานกับลูกค้ารับงานมาแล้วก็จะเป็นคนมาออกแบบมาตัด ก็จะมีอีก4ท่านรวมพี่ด้วยก็เป็น5ค่ะอย่างพี่ยามก็จะมีหน้าที่เย็บอะค่ะประกอบเป็นตัวกระเป๋าขึ้นมา
ก็จะมีเรื่องของการโพ้งอะค่ะ ก็คือเก็บขอบผ้าที่มันไม่เรียบร้อย แล้วก็ถึงจะมาทำการเย็บซ้ำอีกครั้งหนึ่งย้ำเพื่อให้ตะเข็บมันดูเรียบร้อยขึ้นค่ะ แล้วก็ขึ้นแบบขึ้นรูปอะค่ะ แล้วแต่แบบของกระเป๋า ก็จะใส่เป็นหูเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเดินขอบเดินอะไร จนเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ ก็ส่วนหนึ่งก็คือทำงานกันในครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็มันก็ดีใจตรงที่ว่าอย่างน้อยๆเรามีงานทำเราไม่ต้องออกไปทำงานที่อื่น เราดูแลเด็กๆได้ด้วยใกล้ชิดเด็กๆด้วย แล้วเราก็มีงานทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น คือเรื่องของการโพ้งตอนแรกๆก็ไม่เป็นก็พี่ที่ชื่อพี่ต้อยนี่แหละก็คือเขาก็ช่วยสอนให้อะไรให้
ป้าต้อยคือเคยทำงานโรงงานมาก่อน ก็จะมีเทคนิคในการทำกุ้นผ้า การทำซับในตรงนี้ค่ะ
คุ้นผ้าหมายถึงคุ้นขอบๆเนี่ย คุ้นขอบๆที่ว่าไม่ให้ผ้าลุ่ยผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซับในเนี่ย ซับในเนี่ยก็ จะทำให้เรียบร้อยบางครั้งเขาทำกระเป๋าเนี่ยให้เขาไปเย็บเงี้ยเขาทำไม่เป็นเลย เราก็ต้องมาสอนเขา ก็ตั้งแต่เริ่มแรก ก็ประมาณ10 ปี ก็อยู่กรุงเทพอยู่โรงงานเย็บผ้าส่งนอกตอนหลังก็กลับมาอยู่ที่นี่ก็มาเข้ากลุ่มกับที่นี่ นี่ก็ขอบคุณกองทุนนี้ด้วยเพราะว่าได้มีงานทำได้มีรายได้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในครอบครัวเป็นตัวครอบครัวด้วยอะไรด้วย แล้วก็ไม่เหงา
ก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆของกองทุนบทบาทสตรีที่ได้ ช่วยเงินสนับสนุนในกลุ่มมานะคะ ที่ทำให้มีการพัฒนากลุ่ม ได้เป็นเวลาหลายปีแล้วก็มีแต่ เพิ่มยอดเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่มอะค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะกับโครงการดีๆแบบนี้พูดง่ายๆว่าเราไม่ต้องเหนื่อยกับการที่เราจะต้องมาส่งครั้งละเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยังได้มีโอกาสดูแลครอบครัวด้วยแล้วก็ร่วมทำงานด้วยกันอย่างนี้กันทุกวัน